มาถึงคู่รองของรายการนะครับสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันหรือสิงห์เอกมัยสิทธิ์กำนันเหน่งแหละครับเจอกับปืนใหญ่พอหลักบุญในพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์ฟอร์มการชกก็ถือว่าสดด้วยกันทั้งคู่นะครับโคจรมาชกกันถูกที่ถูกเวลาแล้วครับคู่นี้
แม่ไม่มีให้กินฟรีเลยครับโอ้ยศอกแม่น่ากลัวเลยครับดีที่มันไม่โดนครับดึงหลบได้โอ้ยแม่ประสานแข้งกันครับเสียหลักเสียหลัก
เอาละครับยังเดินขยับแล้วนะครับปืนใหญ่โอ้ยสับศอกเข้าไปเต็มปลายคางเลยครับต้องนับนะครับลูกนี้นี่หล่นเข้าไปกรรมการธงชัย
โอ้
นับไปนะครับแล้วก็ปล่อยให้ชกต่อปืนใหญ่นี่พยายามจะเบียดเข้าไปจะ เช็คบินให้ได้นะครับโอ้ยมาอีกแล้วครับศอกซ้าย
โอ้โหลูกเมื่อกี้นี้ โอ้โหฝ่าลูกบวกไปทีเดียวนะครับ ร่วงเลยอ่ะ โดนนับไปเลยนะครับสิงห์เอกมัย ปืนใหญ่ย่ามใจแล้วซ้ายไป อ้าวมั่นอกมั่นใจแล้วแม่ศอกดีเหลือเกินนะครับปืนใหญ่ อ้าวสิงห์เอกมัยอ้าวโดนหมัดไปหมัดหนึ่ง นายต้องตีให้ได้นะครับสิงห์เอกมัยอ้าวต้องล็อก แม่มวยเข่าต้องลงทุนเยอะหน่อยต้องเลื้อยเลื้อยไปเรื่อยนะครับปลายยกแล้วอ้าว สิงห์เอกมัยแดงนะครับน้ำเงินปืนใหญ่ ปืนใหญ่พอหลักบุญอ้าว โอ้แม่มวยไทยพอถูกนับไปแล้วเนี่ยอะไรๆทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะ
ครับนี่ครับ โอ้ยเอาเสียงเชียร์แม่ปืนใหญ่แม่สะบัดหัวบอกไม่มีปัญหาครับทนไหวทนไหวสบายใจได้ครับแฟนๆแต่ไม่แน่รับเยอะๆเดี๋ยวอาจจะยุ่งได้นะครับในจังหวะนี้ก็แจ้งนะครับพี่ฉิวซาบาย้อยแม่ฝากมาครับพี่ฉิวซาบาย้อยโอ้พุธที่9สิงหาคมครับ พุธที่9สิงหาคมที่ปัตตานีโอ้ยนี่ครับที่ปัตตานีครับศึกดาวรุ่งวันเซียนดิงนะครับที่สนามมวยเพชรตานีปัตตานีโอ้รายการใหญ่ครับมาจันเนกตากใบจัดเอาไว้12คู่อ้าวแต่ว่าตอนนี้โอ้ยบนเวทีเสียงเชียร์มาครับพี่อาลีเสียงเชียร์มาครับ
เรียกว่าหัวใจไม่ยอมแพ้นะครับพยายามจะเบียดจะชนสู้ตลอดนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับโอ้ปล้ำในตีเข่าชุดเมื่อกี้นี่ท่านลองเฮกันสนั่นเลยนะครับดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสิงห์เอกมัยเบียดเข้าไป ดูปืนใหญ่เองก็มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ
แม่ ปลายยก4แล้วนะครับ
โดนศอกหล่นไปในยกที่3โดนนับไปเพราะฉะนั้นตอนนี้แม่สถานการณ์เลยโอ้ย้เอาพี่อาลีครับพี่อาลีครับ
โอ ย เอาเลยครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อย่างที่บอกนะครับจะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับปืนใหญ่ทีมขวาก็ไปนี่ถึงกับย่อไปเหมือนกันเอาเริ่มจะได้ใจครับเริ่มจะฟื้นเบียดเข้าไปดูนะครับจะทันไม่ทันนะครับพยายามจะเร่งอย่างเต็มที่โอ้ต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับปืนใหญ่
แม่วันนี้มีแน่สิเสยสะดุ้งเลยนะมีแน่สิเสยอยู่บนล็อกด้วยนะครับลูกของกงเสย เหมือนกับ นแว่นนะครับนแว่นคงศักดิ์ของเราอ่ะคงศักดิ์ชัยอรุณอ้าวอย่าลงนะแม่ถ้าเกิดลงไปนับแล้วเนี่ย เวลานี้ก็คำถาม
ครับ
มายมกคำถามว่าเอ๊ะใครชนะ
ครับ โอ้โหแต่ที่แน่ๆแฟนๆบอกแหมหนุ่มโบ๊ทจัดแบบนี้อีกแล้วจัดให้แฟนๆเถียงกันไม่จบอีกแล้วครับ
นี่ เถียงไม่จบเถียงไม่จบ
ดูนี่ครับแหมศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับแหมประมาทนิดหนึ่งไม่ได้เลยนะครับแล้วก็อาจารย์ธงชัยหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้แจ้งเกิดหล่อเลยครับปืนใหญ่พอหลักบุญครับ